สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะจ๊อบแจ๊บนะคะ เจ้าของผลิตภัณฑ์ PureMed ค่ะ วันนี้ก็อยากจะคุยให้เพื่อนๆฟังในเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะ เพราะว่าโรคนี้มีหลายๆคนเป็นกันเยอะมากๆเลยเนาะ เป็นเหมือนอาการของคนรุ่นใหม่นะคะ อาจจะมีพฤติกรรมการกินอะไรบางอย่าง หรือว่าการพักผ่อนนะคะ การออกกำลังกายที่เร่งรีบนะคะ ทำให้โรคเกี่ยวกับพฤติกรรมการบริโภคหรือว่ากรดไหลย้อนเนี่ย เป็นโรคที่ฮิตมากๆเลยนะคะ ในไม่ว่าจะเป็นสาวออฟฟิศหรือว่าคนยุคปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งกรดไหลย้อนเองเนี่ย ตามที่ใครเป็นก็ตามก็มักจะทราบอยู่แล้วว่า เวลาเป็นอาการเนี่ย เราก็มักจะได้รับยานะคะ เช่น พวกยาเคลือบกระเพาะใช่ไหมคะ หรือว่ายาลดกรด ซึ่งหลายๆคนเนี่ยค่ะ ก็เล่าให้จ๊อบแจ๊บฟังว่าพอทานไปแล้วมันก็แก้อาการได้นิดหน่อยนะคะ อาจจะดีขึ้นชั่วคราว แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยได้ช่วยบรรเทาอาการเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้าเราดูกันที่ปลายเหตุเท่านั้นเนาะว่ากรดตัวนี้นะคะ มันไหลย้อนกลับขึ้นมานะคะ ในหลอดอาหารของเราที่เหนือกระเพาะอาหารของเราอะค่ะ เนี่ยก็คือปลายเหตุละ แล้วเราก็กินแค่ยาเคลือบกระเพาะยาลดกรดลงไป มันก็อาจจะช่วยได้แค่ปลายทางจริงๆ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เอ๊ะ ตัวกรดไหลย้อนจริงๆแล้วอะเขาเกิดจากอะไรนะคะ แล้วเราถ้าจะแก้ที่ต้นเหตุเลยเนี่ย แล้วมันทำให้อาการของโรคไม่ค่อยกลับมาเป็นอีกเลยจะดีไหมนะคะ จริงๆแล้วเนาะกรดไหลย้อนนะคะ ต้องดูก่อนว่า เกิดจากการที่ กรดในกระเพาะอาหารที่เป็นสถานที่ที่ย่อยอาหารของเราค่ะ เขาไหลกลับขึ้นมาที่หลอดอาหารได้ เพราะว่าหูรูดนะคะ ที่กั้นเอาไว้ระหว่างกระเพาะกับหลอดอาหารเนี่ยไม่แข็งแรง เกิดจากอะไรนะคะ จริงๆแล้วเกิดจากการที่ประสิทธิภาพในการย่อยอาหารของเรานะคะ ลดน้อยลงทั้งระบบเลย ไม่ใช่เฉพาะที่กระเพาะอาหารอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าการย่อยอาหารทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็คือตั้งแต่กระเพาะอาหารลำไส้เล็กนะคะ จนถึงปลายทางที่ลำไส้ใหญ่เนี่ย ถ้าระบบภายในเรานะคะ การดูดซึมการย่อยอาหารไม่สมบูรณ์ มันก็จะเกิดทำให้มีกรดแล้วก็มีแก๊สต่างๆนะคะ ที่คั่งค้างขึ้นมา โดยเฉพาะแก๊สนี่แหละค่ะ เป็นสาเหตุที่ดันนะคะ ดันแล้วเกิดการอักเสบตลอด จนทำให้หูรูดเราเนี่ยไม่แข็งแรง ดังนั้นนะคะ ถ้าเราจะไปแก้เฉพาะการลดกรดอาจจะไม่ได้ช่วยทั้งระบบเนาะ แต่วันนี้นะคะที่หลายๆท่านนะคะ รับประทานไฟเบอร์เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมอาการกรดไหลย้อนอ่ะ บรรเทาลงอย่างชัดเจนมากๆเลยนะคะ ดีกว่าการรักษาที่ปลายทาง เพราะว่าตัวไฟเบอร์นะคะ เขามีคุณสมบัติในการที่จะปรับสมดุล และที่สำคัญนะคะ ทำความสะอาดตลอดทางเดินอาหารของเรา เมื่อเราอะค่ะรับประทานไฟเบอร์นะคะ ตั้งแต่ต้นทางหลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ ได้รับไฟเบอร์เข้าไปทำความสะอาดนะคะ กระบวนการย่อยอาหาร กระบวนการดูดซึมอาหาร แล้วก็ความสะอาดในทางเดินอาหารของเราอ่ะก็จะดีขึ้นแล้วก็สมดุลค่ะ เมื่อเพื่อนๆนะคะ ย่อยอาหารได้ดีขึ้น ดูดซึมอาหารได้ดีขึ้น แก๊สต่างๆนะคะ ที่แบบปะทุแล้วก็คั่งค้างตลอดเวลาที่เราย่อยอาหารไม่ได้อะก็จะค่อยๆลดลง ตรงนี้แหละค่ะ หูรูดของเราอ่ะก็ไม่โดนดันขึ้นมานะคะ อาการกรดซึ่งจริงๆในกระเพาะมีกรดอยู่แล้วเนาะเขาก็จะอยู่แค่ในกระเพาะนะคะ ไม่ตีกลับขึ้นมานั่นเองนี่แหละค่ะถึงเป็นสาเหตุว่าทำไมหลายๆท่านนะคะ ทานยาลดกรดมานานกลับไม่ได้ช่วยอย่างชัดเจนเท่ากับการแก้ที่ต้นเหตุเลยนะคะ ก็คือให้ไฟเบอร์นะคะ เข้าไปเคลียร์ทางเดินอาหารทั้งหมด แล้วก็คืนสมดุลให้กับลำไส้นะคะ โดยเฉพาะการที่ไฟเบอร์สามารถเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราได้นะคะ เขาก็จะช่วยแบบฟื้นประสิทธิภาพในการย่อยอาหารแล้วก็ดูดซึมอาหารของเราให้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ของเราอะค่ะ เขาช่วยในการย่อยอาหารหลายๆอย่างที่ร่างกายเราไม่สามารถย่อยได้นะคะ แล้วก็ลดภาระที่จะทำให้ร่างกายเราจะต้องหลั่งกรดหลั่งเอนไซม์ต่างๆออกมาย่อยอาหารทั้งหมดด้วยตัวเองนะคะ ย่อยไม่ได้ก็เกิดเป็นแก๊สอีกด้วย ก็เลยมาฝากไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะว่าอาการกรดไหลย้อนต้นเหตุที่แท้จริงก็คือการที่ประสิทธิภาพในการย่อยอาหารและดูดซึมอาหารของเราลดน้อยลงนั่นเอง ถ้าวันนี้นะคะ เราดูแลใส่ใจแล้วก็รักษา อวัยวะในการย่อยและดูดซึมอาหารของเราให้สะอาดแข็งแรงแล้วก็มีสมดุลได้เมื่อไหร่นะคะ อาการต่างๆเหล่านี้ก็จะไม่กลับมาเป็นอีกเลยนะคะ ก็จบแจ๊บนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพภายในที่ดีนะคะ ไม่มีโรคกรดไหลย้อนเนาะ เริ่มต้นจากการเลือกรับประทานอาหารดีๆ แล้วก็ปรับพฤติกรรมของเรานะคะ ก็จะทำให้อาการต่างๆเหล่านี้ค่อยๆหายไปแล้วก็ดีขึ้นได้แน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปแล้ว ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ